5 เขี้ยวเล็บแห่งน่านฟ้าไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกันอีกครั้งกับเรื่องราวทางทหาร วันนี้เราจะมาจัดอันดับขุมกำลังทางอากาศกับหัวข้อ 5 เครื่องบินรบสุดโหดของกองทัพอากาศไทย ที่คอยปกป้องอธิปไตยของชาติครับ เริ่มกันที่อันดับ 5 Alpha 7 Alpha 7 ถึงจะเป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบารุ่นเก่า แต่ความสามารถไม่เบาตามชื่อครับ โดดเด่นมากในภารกิจสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีความแม่นยำสูง เป็นมดงานที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว อันดับ 4 T-50TH Golden Eagle อินทรีทองจากเกาหลีใต้ นี่คือนักรบสายเลือดใหม่ที่มีสมรรถนะสูงมาก เป็นได้ทั้งเครื่องบินฝึกขั้นก้าวหน้า และเครื่องบินขับไล่ที่รวดเร็วคล่องตัว มาพร้อมระบบ Avionics ที่ทันสมัย เพื่อทดแทนเครื่องรุ่นเก่าในอนาคต อันดับ 3 F5TH Super Tigris ตำนานเสืออากาศที่ไม่มีวันตาย แม้โครงสร้างจะดูคลาสสิก แต่ไส้ในถูกอัปเกรดใหม่หมดจด ทั้งระบบเรดาร์ระยะไกล และการเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี ทำให้เสือเฒ่าตัวนี้ยังคงความเก๋าและอันตรายในสมรภูมิยุคใหม่ อันดับ 2 F-16 Fighting Falcon เหยี่ยวเวหาที่เป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพอากาศไทยมาอย่างยาวนาน โดดเด่นเรื่องความคล่องตัวในการรบระยะประชิด และศักยภาพในการใช้อาวุธที่หลากหลาย ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ และอันดับ 1 ยา 39 Gripen ฉลามร้ายแห่งน่านฟ้า นี่คือเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของเราในเวลานี้ จุดเด่นคือระบบสงครามเครือข่าย ที่สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายระหว่างกันได้ ทำให้เราเห็นก่อน ยิงก่อน และได้เปรียบกว่า ถือเป็นเพชรเม็ดงามที่น่าเกรงขามที่สุดครับ และนี่คือ 5 ผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทย ที่ทำให้พวกเราอุ่นใจได้เสมอ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ